เช่นเรสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พี่แจ๊คก็มาสาธิตสินค้าอีกแล้วนะจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ลูกค้าสอบถามเรื่องการใช้งานเข้ามาเยอะนะว่าใช้งานยังไงใช้อะไรได้บ้างนะตัวนี้จะเป็นเครื่องซีลสูญญากาศนะครับสามารถรับถุงได้ถึงห้ากิโลเลยนะก็คือถุงใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะถ้าดูช่องแล้วขนาดมือของพี่แจ็คเนาะก็ถือว่าเป็นถุงขนาดใหญ่นะ ซีลได้หมดเลยทั้งข้าวสารนะฮะทั้งอ ของที่มีน้ำอยู่ภายในเพราะว่าตัวนี้ไม่กวนเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสดนะหรือว่าเนื้อที่เราต้องการจะซีลเพื่อแพ็คขายพวกอของทอดประเภทไส้อั่วก็ได้นะ ประเภทไก่ทอดหรือว่า ธัญพืชก็ได้นะเราสามารถจะกระชากเอาลมออกจากตัวนี้แล้วก็ซีลแพ็คถุงทำให้อายุการใช้งานยาวนานขึ้นได้นะครับ ตัวนี้นะฮะการใช้งานง่ายๆเลยนะครับเราจะมีการตั้งค่าก่อนนะ ตั้งค่าแบบนี้เนาะก็จะมีอยู่สามตัวนะ Vacuum Sealing Cooling เนาะ การตั้งค่าตั้งยังไงนะครับก็คือ Vacuum Vacuum นี่คือการดูดนะดูดแรงไหมจะเอาดูดแรงเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นถุงขนาดใหญ่แล้วก็เพิ่มขนาดขึ้นมานะว่าจะให้ดูดกี่วินาทีนะครับความแรงของการดูดนะต่อไปก็จะเป็นการ Sealing นี่ก็คือความร้อนนะฮะ Sealing นี่คือความร้อนความร้อนที่ใช้ซีลนะ แล้วก็ cooling cooling นี่ก็คือความเย็นตอนกระชากลมออกมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีถุงอยู่สามระดับนะถ้าเกิดว่าถุงเป็นบางๆขนาดนี้ก็จะใช้ low นะถ้าถุงขนาดนี้แล้วหนาขึ้นอีกก็ก็ใช้เป็น medium เป็น high ไปสำหรับตัวนี้นะ นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปพี่แจ็คจะลองดูดให้ดูเลยนะฮะก็สมมุติว่าตัวนี้เป็นอ่าวัตถุดิบเนาะที่เราต้องการจะดูด การตั้งค่านี้นะเราจะตั้งแค่ครั้งเดียวนะ กลัวว่าถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอ้าวเป็นผู้หญิงจะทำได้ไหมเราเราเราจะเซตค่าไปให้เลยก็ได้นะครับ แค่เอาถุงวางให้ตรงนะ ตรงแบบนี้นะครับ เห็นไหมพอตรงแล้วนะครับมั่นใจว่าแถบซีลอยู่ตรงเรียบร้อยเราก็แค่ปิดลงไปแค่นั้นเองเครื่องจะทำการทำงานโดยอัตโนมัติสังเกตว่าเห็นไหม นะฮะมันจะมีมีระยะเวลานะระยะเวลาของเขานะครับก็คือนับถอยหลังไปแบบนี้นะ นะครับ ส่วนนี้ก็ stainless steel นะทั้งชิ้นเลยนะครับด้านบนเป็น กระจกนะเออเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะ เหนียวทน นี่นะครับเห็นไหม แล้วเขาก็จะกระชากลม แทบจะไม่มีส่วนที่เป็นลมเหลืออยู่เลยนะอันนี้คือติดกันเลยนะเห็นไหม นี่จะกระชากออกได้สมบูรณ์แบบมาก แล้วก็ รอยซีลก็จะ
เนี่ย
เนียบสวยหรูประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมืออาชีพไปเลยนะ
เนี่ยครับ
ของแถมที่อยู่ในกล่องก็จะมี น้ำมัน น้ำมันไฮดรอลิกนะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นนะ
นี่มันดังกระเบียงนะครับ
ในการแก้ไขเบื้องต้นแล้วก็แผ่นลวดซีลแบบ
มันดัง มันดังกระเบียงเลยนะ
ก็ราคานะครับ ปกติจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทแบบนี้เลยนะฮะ ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นนะ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางฝ่ายขายของเบสท์เครื่องครัวได้เลยครับ สำหรับวันนี้พี่แจ็คขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าเวลาเขาแก้ด่างก็ นี่นะครับ